ความเงียบในบ้านหลังนี้มันหนักอึ้งไม่ใช่ความเงียบสงบ แต่มันเป็นความว่างเปล่าชนิดที่กดดันคุณจากทุกด้านคอยเตือนให้รู้ถึงสิ่งที่ขาดหายไปคืนนี้ เมื่อฝนกระหน่ำใส่กระจก และริชาร์ดสามีของฉันอยู่ห่างออกไปนับพันไมล์ในห้องโรงแรมที่เย็นชาความเงียบนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่มีตัวตน เป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของฉันก่อนที่ฉันจะพาคุณขึ้นไปชั้นบนสู่ห้องน้ำที่อบอุ่นชื้นแฉะ ซึ่งไม่ใช่แค่ขีดจำกัดถูกล้ำเส้น แต่ถูกทำลายจนสิ้นซากฉันอยากให้คุณร่วมเดินทางไปกับฉันเรื่องราวที่ฉันกำลังจะเล่านี้ไม่เรียบง่าย และไม่สะอาดหมดจดมันอยู่ในพื้นที่สีเทาที่เราแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอยู่จริงถ้าคุณเป็นคนที่ไม่กลัวที่จะสำรวจพื้นที่เหล่านั้น ก็จงพิสูจน์มันกดปุ่มสมัครสมาชิกตอนนี้เลย และเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด เพราะคุณจำเป็นต้องเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้ เมื่อเรื่องราวนี้คลี่คลายการมีอยู่ของคุณที่นี่สำคัญมาก เอาล่ะจับมือฉันไว้เรามาเดินเข้าสู่ช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งกัน บ้านหลังนี้คือผลงานชิ้นเอกของริชาร์ดทุกพื้นผิวเปล่งประกายเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นจัดวางอย่างสมบูรณ์แบบมันคือ ห้องจัดแสดงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงชีวิตที่เป็นระเบียบและความสำเร็จ แต่มันไม่ใช่บ้านมันคือกรงที่สวยงาม แต่เย็นชาชีวิตสมรสของเราฉันเดาว่า ก็ไม่ต่างกันมากนักริชาร์ดเป็นคนดี เป็นผู้จัดหาเขาให้บ้านรถยนต์ชีวิตที่สะดวกสบายแก่ฉันเขาเป็นคนน่าเชื่อถือ เขามั่นคงแต่สัมผัสของเขาคาดเดาได้เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นความหลงใหลของเขาเงียบงันเหมือนผนังสีเบจที่เขาเลือกอย่างพิถีพิถันเราไม่เคยทะเลาะกัน แต่เราก็ไม่ได้เชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงเราโคจรอยู่รอบๆกันเหมือนดาวเคราะห์สองดวงที่ถูกยึดไว้ด้วยแรงโน้มถ่วงของกิจวัตรไม่เคยใกล้พอที่จะแบ่งปันความอบอุ่นให้กัน แล้วก็มีลีโอลูกชายของเขาลูกเลี้ยงของฉันฉันเข้ามาในชีวิตเขาตอนที่เขาอายุ 14 ปีมีแต่ความกระด้าง และความไม่พอใจเงียบๆเด็กชายที่ยังเจ็บปวดจากการหย่าร้างของพ่อแม่หลายปีที่ผ่านมาเขาเหมือนผีในบ้านหลังนี้ประตูที่ปิดสนิทเสียงเพลงที่อู้อี้ฉันพยายามแล้ว ฉันอบคุกกี้ที่เขาชอบถามเกี่ยวกับชั้นเรียนของเขาไปดูฟุตบอลของเขานั่งอยู่คนเดียวบนอัฒจันทร์ฉันเป็นแม่เลี้ยงที่สวยงามที่กำลังแสดงบทบาทเขาเป็นคนสุภาพเสมอ ขอบคุณครับคลาร่า อร่อยครับคลาร่า แต่มีกำแพงบางๆที่มองไม่เห็นแต่ไม่สามารถทำลายได้กั้นอยู่ระหว่างเราตอนนี้อายุ 21 ปีเขาไม่ใช่เด็กชายคนนั้นอีกแล้ว เขาเป็นผู้ชายหรืออะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงอย่างเจ็บปวดมุมที่เคยกระด้างได้กลายเป็นไหล่กว้าง และความแข็งแกร่งเขาเพิ่งกลับจากวิทยาลัยในช่วงฤดูร้อนทำงานที่ร้านหนังสือท้องถิ่น และการปรากฏตัวของเขาเติมเต็มบ้านในแบบที่ฉันไม่เคยคาดคิด เขาสูงเท่าพ่อแต่ดวงตาของเขาคือดวงตาของแม่เป็นดวงตาสีเทาที่ลึกซึ้งเต็มไปด้วยความคิดที่ดูเหมือนจะเก็บงำจักรวาลของสิ่งที่ไม่ถูกพูดออกมาบางครั้งฉัน จะเห็นเขามองฉันในตอนที่เขาคิดว่า ฉันไม่ทันสังเกตมีบางอย่างแวบหนึ่งในสายตาเขา ความอยากรู้การประเมินผล ก่อนที่เขาจะหันหน้าหนี คืนนี้ความเงียบดังเป็นพิเศษฉันกำลังจิบไวน์ในห้องนั่งเล่นหนังสือที่วางอยู่บนตักถูกลืมไปแล้วฝนตกไม่หยุดหย่อนฉันรู้สึกเจ็บปวดจากความเหงาที่คุ้นเคยมันเป็นความรู้สึกที่ฉันคุ้นชินเงาของฉันที่ติดตามอยู่เสมอในบ้านที่สมบูรณ์แบบหลังนี้นั่นคือตอนที่ฉันได้ยินมันเสียงสาดน้ำเป็นจังหวะเบาๆจากชั้นบนไม่ใช่เสียงน้ำจากฝักบัวที่สม่ำเสมอ แต่เป็นอย่างอื่นบางอย่างที่ดูตกใจความคิดแรกของฉันคือท่อน้ำรั่วริชาร์ดคงจะโกรธมากฉันวางแก้วไวน์ลงขาเก้าอี้ส่งเสียงเสียดสีกับพื้นไม้เนื้อแข็งขณะที่ฉันขึ้นบันไดเสียงก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันมาจากห้องน้ำหลักประตูแง้มเล็กน้อยแสงสีเหลืองอบอุ่นสาดออกมาเหมือนความลับเสียงสาดน้ำสลับกับเสียงครางต่ำๆที่แสดงความหงุดหงิดเป็นเสียงที่ใครบางคนทำเมื่อกำลังต่อสู้กับศึกที่กำลังจะแพ้หัวใจของฉันเต้นระรัวเล็กน้อยผสมผสานความกังวลกับอย่างอื่นความอยากรู้อยากเห็นที่แปลกประหลาดไม่พึงประสงค์ส่วนที่รอบคอบในตัวฉันส่วนที่เป็นภรรยาของริชาร์ดบอกให้ฉันเรียกออกไปประกาศตัว แต่ส่วนอื่นอีกส่วนหนึ่งที่ฉันไม่รู้จักดีนักส่วนที่ซ่อนเร้นมานานหลายปีกลับกระตุ้นให้ฉันก้าวไปข้างหน้าฉันเดินไปอย่างเงียบเชียบเท้าเปล่าของฉันสัมผัสกับพรมทางเดินที่เย็นเฉียบจนกระทั่งฉันอยู่ที่ประตูฉันแง้มมองผ่านรอยแตกและโลกก็หยุดนิ่ง ลีโออยู่ที่นั่นถอดเสื้อหันหลังให้ฉันกล้ามเนื้อไหล่ของเขาเกร็งแน่นผิวของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและไอน้ำเขากำลังโน้มตัวอยู่เหนืออ่างล้างหน้ากางเกงยีนของเขาไม่ได้รูดซิปและคาดเอวต่ำอย่างอันตรายเขากำลังถือบางสิ่งบางอย่างไว้ในมือถูมันอย่างเร่งรีบด้วยผ้าขนหนูใต้สายน้ำที่ไหลอยู่ตอนแรกฉันมองไม่ออกว่า มันคืออะไรจากนั้นสายตาของฉันก็ปรับตัวมันคือร่างกายของเขาเองเขากำลังถือตัวเองการเคลื่อนไหวของเขากระด้าง และกระสับกระส่ายลมหายใจของฉันสะดุดในลำคอฉันควรจะไปฉันควรจะหันหลังกลับตอนนี้ลงไปข้างล่างและแสร้งทำเป็นว่าไม่เห็นอะไรเลยนี่คือช่วงเวลาส่วนตัวพิธีกรรมส่วนตัวของผู้ชายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันไม่มีสิทธิ์ได้เห็น แต่ฉันขยับไม่ได้ฉันแข็งทื่อถูกดึงดูดด้วยความเปราะบางดิบๆของฉากนั้นภาพหลังที่ทรงพลังของเขาความตึงเครียดในร่างกายของเขาความตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัดในการกระทำของเขามันไม่ได้ให้ความรู้สึกตัณหา แต่มันให้ความรู้สึกสิ้นหวัง ฉันคงจะส่งเสียงอะไรบางอย่างออกมาเสียงหอบเล็กๆการขยับน้ำหนักบ้านเก่าทรยศฉันด้วยเสียงเอียดอาดเบาๆร่างกายของเขาแข็งทื่อเขากระชากตัวหันกลับมาดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวที่ทิ่มแทงในท้องของฉันเขาคลำหาผ้าขนหนูพยายามปกปิดตัวเองใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยสีแดงเข้มที่เจ็บปวดคลาร่าเสียงของเขาเป็นเสียงกระซิบที่ติดขัดผมไม่รู้ว่าคุณอยู่บ้านฉันขอโทษฉันพูดตะกุกตะกักแก้มของฉันร้อนเผาสมองของฉันกำลังคิดอย่างรวดเร็วพยายามสร้างประโยคที่สามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันได้ยินเสียงฉันคิดว่ามีอะไรผิดปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติครับ เขากล่าว แต่คำพูดนั้นเป็นเรื่องโกหก และเราทั้งคู่ก็รู้ดีเสียงของเขาสั่นนิ้วของเขาขาวซีดที่กำลังบิดผ้าขนหนูเขาไม่มองหน้าฉันเขากำลังมองที่พื้นที่ผนังทุกที่ยกเว้นฉันอากาศในห้องหนาแน่นเต็มไปด้วยความละอายของเขา และความตกใจของฉัน นี่คือช่วงเวลาของการตัดสินใจฉันสามารถหันหลังหนีและปล่อยให้เขาอยู่กับความอับอายของเขาเราปล่อยให้สิ่งนี้มันอยู่ระหว่างเราเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้พูดในบ้านที่เต็มไปด้วยเรื่องราวเหล่านี้ แต่เมื่อมองไปที่ความหวาดกลัวที่สิ้นหวังในดวงตาของเขาความตื่นตระหนกที่ฝังลึกของชายหนุ่มที่เชื่อว่าตัวเองเสียคนไปแล้วสัญชาตญาณการปกป้องที่ทรงพลังก็ผุดขึ้นในตัวฉันบดบังทุกสิ่งทุกอย่างฉันผลักประตูเบาๆ และมันก็เปิดออกฉันก้าวเข้าไปข้างในปิดประตูตามหลังเสียงคลิกของสลักประตูดังอื้ออึงมันปิดผนึกเราไว้ด้วยกันในไอน้ำความเงียบและความจริง ลีโอฉันพูดเสียงของฉันเบากว่าที่ตั้งใจไว้ ไม่เป็นไรนะไม่ว่าจะเป็นอะไรคุณบอกฉันได้เลยเขาส่ายหัวยังคงปฏิเสธที่จะมองฉันคุณจะคิดว่าผมเป็นตัวประหลาดฉันไม่มีทางคิดอย่างนั้นหรอกฉันพูดและฉันหมายความตามนั้นทุกคำพูดฉันพิงเคาน์เตอร์สร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสบายๆไม่ใช่การเผชิญหน้า ฉันสัญญาว่าไม่ว่าจะเป็นอะไร เราจะหาทางออกด้วยกันได้ เขาหายใจเข้าลึกๆตัวสั่นฉันเห็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของเขาความต้องการความเป็นส่วนตัวที่ฝังลึกกำลังต่อสู้กับความต้องการความช่วยเหลือที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าสุดท้ายเขาก็ทรุดตัวลงบนฝาชักโครกที่ปิดอยู่ไหล่ของเขาห่อลงด้วยความพ่ายแพ้ผมคิดว่าเขาเริ่มพูดเสียงของเขาแทบจะไม่ได้ยินท่ามกลางเสียงพัดลมดูดอากาศ ผมคิดว่าข้างล่างของผมมันมีอะไรผิดปกติมันไม่รู้สึกปกติเลยมันเป็นแบบนี้มาพักหนึ่งแล้ว และผมกลัวเกินกว่าจะบอกใครในที่สุดเขาก็เงยหน้าขึ้น และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอับอายและคำอ้อนวอนที่น่าสะพรึงกลัว ผมไม่รู้จะถามใครพ่อผมคุยเรื่องนี้กับเขาไม่ได้การเอ่ยถึงพ่อของเขาริชาร์ดลอยอยู่ในอากาศเขาพูดถูกริชาร์ดเกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริง และตัวเลขไม่ใช่ความกลัว และความรู้สึกเขาน่าจะปัดป้องมันบอกให้ลีโอทำตัวเป็นลูกผู้ชายหรือนัดหมายแพทย์อย่างอึดอัดทำให้ลีโอรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าเดิมในขณะนี้ฉันไม่ใช่ภรรยาของริชาร์ดฉันไม่ใช่แค่แม่เลี้ยงฉันเป็นเพียงคนเดียวในโลกของเขาโอเคฉันพูดเสียงของฉันสงบและมั่นคงเป็นหลักยึดให้เขาเกาะติด บอกฉันมาว่าอะไรที่รู้สึกผิดปกติไม่ต้องอายนะนี่มันเป็นเรื่องชีววิทยาปกติมันก็แค่ส่วนหนึ่งของร่างกายเรามาพูดกันแบบวิทยาศาสตร์เลย อย่างลังเลใจคำพูดของเขาติดขัดเขาอธิบายความกลัวของเขาการโค้งงอเล็กน้อยที่เขาเชื่อว่าผิดปกติความไวที่เขากังวลว่า เป็นอาการของบางสิ่งที่น่ากลัวเขาเป็นชายหนุ่มที่หลงทางในมหาสมุทรของข้อมูลที่ผิดจากอินเทอร์เน็ตวงจรความวิตกกังวลที่ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว มันจะช่วยได้ไหม ฉันถามช้าๆเลือกคำพูดอย่างแม่นยำถ้าฉันดูให้ ความเห็นที่สองที่เป็นกลาง เราจะเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ ศีรษะของเขากระตุกขึ้นดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แต่ก็มีความหวังที่สิ้นหวังแวบหนึ่งเขาหวาดกลัว แต่เขากลัวที่จะอยู่คนเดียวกับความกลัวนี้มากกว่าเขาพยักหน้าเล็กน้อยแทบจะสังเกตไม่เห็นหัวใจของฉันเต้นรัวกับซี่โครงนี่คือขอบเขตที่ฉันไม่เคยคิดว่า จะเข้าใกล้นับประสาอะไรกับการข้ามไปแต่แววตาของเขามันเป็นแววตาของคนที่กำลังจะจมน้ำฉันหายใจเข้าลึกๆทำตัวเป็นผู้ใหญ่เป็นมืออาชีพเป็นประโยชน์โอเคฉันพูดพยักหน้าเข้าไปใกล้แค่ผ่อนคลายไม่มีอะไรต้องอายเขาค่อยๆคลายผ้าขนหนูลงอย่างลังเลใจลมหายใจของฉันสะดุดฉันบังคับตัวเองให้แสดงสีหน้าเป็นกลางการจ้องมองอย่างมืออาชีพเหมือนหมอเหมือนพยาบาลแต่จิตใจของฉันไม่เป็นอย่างนั้นเลยเขาสร้างมาอย่างสวยงามเป็นความแตกต่างที่น่าทึ่งระหว่างความสมบูรณ์แบบในวัยหนุ่มสาว และพลังชายที่กำลังเบ่งบานฉันผลักความคิดนั้นออกไป มืออาชีพให้ฉันดูฉันพูดเสียงของฉันแผ่วเบาฉันคุกเข่าลงต่อหน้าเขากระเบื้องเย็นเฉียบกับเข่าของฉันอากาศร้อนฉันได้กลิ่นผิวของเขากลิ่นสะอาดของสบู่ผสมกับกลิ่นเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามือของฉันสั่นเล็กน้อยขณะที่ฉันเอื้อมออกไปฉันบอกตัวเองว่ามันเป็นความรับผิดชอบทางคลินิกมันเป็นเรื่องโกหกปลายนิ้วของฉันสัมผัสกับผิวของเขามันร้อนไฟฟ้าสถิตแรงกระแทกแล่นผ่านเราทั้งสองคนลมหายใจของเขาสะดุด และฉันเห็นอาการสั่นสะท้านแล่นผ่านต้นขาของเขาฉันค่อยๆตรวจสอบอย่างระมัดระวังฉันพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา และคำพูดที่ปลอบโยน เห็นไหมนี่ดูเหมือนปกติอย่างสมบูรณ์ผู้ชายหลายคนมีการโค้งงอเล็กน้อยไม่มีอะไรต้องกังวลคำพูดของฉันตั้งใจที่จะปลอบโยนเขาแต่ก็เป็นเหมือนมนต์สำหรับตัวเองเป็นวิธีที่จะยับยั้งคลื่นของสิ่งอื่นที่กำลังก่อตัวขึ้น แต่ความใกล้ชิดของการกระทำนั้นมันท่วมท้นมือของฉันจับเขาประเมินเขามันให้ความรู้สึกทั้งความเป็นแม่ที่ลึกซึ้ง และการล่วงละเมิดที่อันตรายอย่างลึกซึ้งจากนั้นมือของฉันก็เปลี่ยนไปฉันบอกเขา และตัวเองว่าฉันต้องทำความสะอาดบริเวณนั้นให้ถูกต้องเพื่อดูว่ามีสัญญาณของการระคายเคืองหรือไม่ มันเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลและเป็นประโยชน์ที่ควรทำฉันหยิบผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นสัมผัสของฉันช้าจงใจนิ้วของฉันลื่นไหลด้วยสบู่ไปทั่วร่างกายของเขาฉันกำลังล้างเขาดูแลเขา และทุกการเคลื่อนไหวช้าๆเป็นวงกลมเส้นแบ่งระหว่างการช่วยเหลือและการลูบไล้ก็ละลายหายไป เขาครางเบาๆอย่างไม่ตั้งใจหัวของเขาล้มไปพิงผนังดวงตาของเขาปิดสนิท คลาร่าเขากระซิบและชื่อของฉันบนริมฝีปากของเขาคือคำอธิษฐาน และคำวิงวอนนั่นคือตอนที่ฉันแพ้การต่อสู้กับตัวเองการเสแสร้งว่า เป็นมืออาชีพแตกกระจายออกเป็นล้านชิ้น ส่วนที่ซ่อนเร้นมานานและดั้งเดิมในตัวฉันเข้ามาควบคุมการเคลื่อนไหวของฉันกลายเป็นเรื่องของการสำรวจมากกว่าการตรวจสอบมือของฉันพบจังหวะการลื่นไถลขึ้นลงอย่างช้าๆชวนให้หลงไหลมันไม่ใช่ความคิด แต่มันคือสัญชาตญาณคำตอบสำหรับพลังงานที่คุกคามที่ก่อตัวขึ้นระหว่างเรามาหลายสัปดาห์ฉันไม่ได้แค่ปลอบโยนเขาว่าร่างกายของเขาเป็นปกติแต่ฉันกำลังแสดงให้เขาเห็นว่ามันเป็นเครื่องมือแห่งความสุขฉันกำลังแสดงให้ตัวเองเห็นด้วยลมหายใจของเขาขาดช่วงร่างกายของเขาทั่วทั้งตัวเกร็ง ร่างกายของฉันเองก็มีชีวิตชีวาด้วยไฟที่ฉันคิดว่าดับไปเมื่อหลายปีก่อนนี่มันผิดทุกระดับที่สามารถจินตนาการได้นี่คือการไถ่รถ แต่ในช่วงเวลาที่ร้อนแรงนี้ ด้วยความเปราะบางของเขาที่เปิดเผยต่อหน้าฉันมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่แท้จริงในโลกนี้เขากำลังจะถึงจุดสุดยอดฉันรู้สึกได้สัมผัสได้จังหวะของฉันเร็วขึ้นหัวใจของฉันเองก็เต้นรัวตามจังหวะของเขาและแล้วด้วยเสียงร้องอันแหลมคมเขาก็ปลดปล่อยออกมาชั่วขณะหนึ่งไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงหายใจที่หนักหน่วงของเราสิ่งที่ตามมาแขวนอยู่ในอากาศหนาและเหนียวเหนอะฉันค่อยๆทำความสะอาดเขาด้วยผ้าขนหนูการเคลื่อนไหวของฉันอ่อนโยนในตอนนี้เกือบจะเคารพยำเกรงฉันลุกขึ้นยืนขาของฉันไม่มั่นคงฉันมองหน้าเขาไม่ได้ฉันจ้องมองไปที่ก๊อกน้ำที่หยดน้ำที่สั่นระริกอยู่ตรงขอบก่อนที่จะตกลงมาขอบคุณครับในที่สุดเขาก็กระซิบจากข้างหลังฉันเสียงของเขาหยาบกร้านแตกพร่าเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณที่ลึกซึ้งจนรู้สึกเหมือนเป็นบาดแผลฉันยังหันกลับไปไม่ได้ คุณไม่มีอะไรต้องอายหรอกลีโอฉันพูดกับเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกใบหน้าของฉันแดงก่ำดวงตาของฉันสุกใสเกินไปฉันดูเหมือนคนแปลกหน้า คุณเป็นปกติทุกอย่างคุณสมบูรณ์ ฉันเดินออกจากห้องน้ำ โดยไม่พูดอะไรอีกทิ้งเขาไว้ที่นั่นฉันไปที่ห้องของฉันปิดประตู และพิงประตูร่างกายของฉันสั่นเทาฉันทำอะไรลงไปฉันควรจะเป็นผู้ใหญ่เป็นที่พักพิงที่ปลอดภัย แต่ฉันกลับดำดิ่งลงไปในพายุกับเขาความโล่งใจที่ฉันรู้สึกนั้นน่ากลัวเท่ากับความรู้สึกผิดฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาและฉันหลงทางอย่างสิ้นหวัง 2-3 วันถัดมาคือการทำงานอย่างแสนสาหัสเราเคลื่อนไหวรอบๆกันเหมือนผีในบ้านอากาศหนาแน่นไปด้วยความลับที่เราแบ่งปันการกินอาหารเช้าร่วมกันเป็นเหมือนสนามระเบิดของการหลบสายตา และการสนทนาที่ติดขัดเมื่อมือของเราสัมผัสกันตอนที่ฉันส่งจานให้เขามันเหมือนกับสายฟ้าฟาดทำให้ผิวของฉันรู้สึกเสียวซ่าริชาร์ดจะโทรมาในตอนเย็นเสียงของเขาร่าเริงไม่รู้เรื่องอะไรเลยจากอีกจักรวาลหนึ่งฉันจะโกหกบอกเขาว่าทุกอย่างสบายดีเสียงของฉันเองก็รู้สึกแปลกหูในขณะที่ลีโอนั่งอยู่อีกฟากหนึ่งของห้องมองฉัน ดวงตาสีเทาของเขาพูดทุกสิ่งที่เขาพูดไม่ได้เราได้ข้ามเส้นไปแล้ว และไม่มีทางย้อนกลับได้ถ้าคุณรู้สึกถึงความเข้มข้นของช่วงเวลานี้ถ้าคุณเข้าใจว่าขอบเขตบางอย่างเปราะบางกว่าที่เราคิดโปรดกดไลค์วิดีโอนี้ เพื่อบอกให้ฉันรู้คุณคิดว่าเขากลัวอะไรจริงๆในห้องน้ำนั้น เป็นแค่ร่างกายของเขาหรืออะไรที่มากกว่านั้น บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย จุดแตกหักมาถึงในคืนวันพฤหัสบดีริชาร์ด มีกำหนดกลับในวันรุ่งขึ้นกำหนดเวลาของการกลับมาของเขาทำให้ความตึงเครียด unbearable ฉันอยู่ในห้องครัวพยายามที่จะจมตัวเองลงไปในกลไกง่ายๆของการหั่นผักสำหรับสลัดที่ฉันไม่มีความอยากอาหารฉันรู้สึกถึงการปรากฏตัวของเขาก่อนที่จะเห็นเขาเขายืนอยู่ที่ทางเข้าเป็นผู้พิทักษ์ที่เงียบงันคลาร่าเขาพูดและเสียงของเขาเปลี่ยนไปความสั่นสะท้านแบบเด็กๆหายไปถูกแทนที่ด้วยความสงบที่ต่ำและเด็ดเดี่ยวที่ทำให้ฉันกลัวมากกว่าความตื่นตระหนกของเขาฉันวางมีดลงมือของฉันสั่น และหันไปเผชิญหน้ากับเขา เขาเดินเข้าไปในห้องครัวหยุดห่างจากฉันเพียงไม่กี่ก้าว เราต้องคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรต้องคุยกันหรอกฉันพูดอย่างรวดเร็วเร็วเกินไปหน่อยฉันแค่ช่วยคุณแค่นั้นแหละรอยยิ้มที่รู้ทันแต่เศร้าสร้อยปรากฏบนริมฝีปากของเขาแค่นั้นเองเหรอครับ เขาถามเบาๆเขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว ไม่กี่วันที่ผ่านมาพยายามแสร้งทำเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ไม่ใช่สำหรับผมหัวใจของฉันเหมือนนกป่ากำลังกระพือปีกกับซี่โครง ลีโออย่าเลยผมต้องพูดครับเขายืนกรานสายตาของเขาจ้องเขม็งตรึงฉันไว้กับที่หลายปีที่ผ่านมาผมรู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ตัวตน โดยเฉพาะในบ้านหลังนี้พ่อของผม เขาเห็นแต่สิ่งที่เขาอยากเห็น ลูกชายที่ได้เกรดดีและไม่สร้างปัญหาเขาไม่เห็นตัวผมแต่คุณคืนนั้นคุณเห็นผมทั้งตัวผมความกลัวของผมทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่หนีไปไหนเขาก้าวสุดท้ายปิดช่องว่างระหว่างเราเขายื่นมือมาจับมือของฉันอย่างอ่อนโยนมือที่ไม่ได้ถือมีดสัมผัสของเขาอบอุ่นและมั่นคงผมคิดว่าเขาพูดเสียงของเขาเบาลงเป็นเสียงกระซิบ ผมกำลังตกหลุมรักคุณครับคลาร่า คำพูดเหล่านั้นลอยอยู่ในอากาศน่าตกใจยิ่งกว่าอันตรายยิ่งกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องน้ำความรักมันเป็นคำที่ไม่ควรมีที่นี่นี่ เป็นเรื่องของความเหงาความสับสนความปรารถนาที่ต้องห้ามมันไม่ใช่ความรักมันไม่น่าจะเป็นไปได้คุณสับสนแล้วฉันกระซิบพยายามดึงมือออกแต่เขาจับมันไว้แน่น ไม่ครับเขาพูดดวงตาของเขาค้นหาดวงตาของฉัน เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมคิดว่าผมเห็นอะไรบางอย่างได้ชัดเจน และฉันมองเข้าไปในใบหน้าของเขาที่ยังเยาว์วัยจริงใจและสวยงามและโลกที่ฉันสร้างขึ้นมาอย่างระมัดระวังก็พังทลายเป็นผงธุลีเหตุผลทั้งหมดความรู้สึกผิดทั้งหมดความรับผิดชอบทั้งหมดในฐานะภรรยาของริชาร์ดทั้งหมดระเหยไปในความร้อนอันเจิดจ้าของสายตาของเขาเขาก็เห็นฉันเช่นกันไม่ใช่ในฐานะผู้หญิงวัยกลางคนในชีวิตสมรสที่เย็นชา แต่เป็นผู้หญิงที่น่าปรารถนาเป็นคลาร่าและในช่วงเวลาแห่งความจริงที่บริสุทธิ์เห็นแก่ตัว และประมาทนั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการฉันไม่ได้พูดอะไรฉันปล่อยมีดลงมันกระทบกับเคาน์เตอร์เสียงดัง แล้วฉันก็เขย่งปลายเท้าสอดนิ้วเข้าไปในผมของเขา และดึงริมฝีปากของเขาลงมาหาฉันการจูบนั้นไม่เหมือนการจูบครั้งแรกมันเหมือนการกลับมาพบกันการยืนยันความจริงที่สิ้นหวัง และกระหายที่เราทั้งคู่ต่างก็หนีมาตลอด มันคือรสชาติของฝนวายความลับและความพินาศมันคือทุกสิ่ง เมื่อเราแยกจากกันในที่สุดหายใจหอบ และมึนงงเขาก็ซบหน้าผากของเขาเข้ากับฉัน บอกผมทีว่านี่คือเรื่องจริง เขากระซิบกับริมฝีปากของฉันแทนที่จะตอบฉันจับมือเขา และพาเขาออกจากห้องครัวขึ้นบันไดผ่านประตูห้องนอนของริชาร์ดที่ปิดอยู่ และเข้าไปในห้องของฉัน เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างเย้ยซากปรักหักพังในชีวิตของฉันลีโอไปแล้ว เขาแอบออกไปก่อนรุ่งสางบ้านเงียบอีกครั้งแต่คราวนี้ความเงียบไม่ได้ว่างเปล่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำของคืนนั้นด้วยกลิ่นของเขาบนหมอนของฉันด้วยน้ำหนักที่น่าหวาดกลัว แต่ก็น่าตื่นเต้นของสิ่งที่เราทำริชาร์ดกำลังจะกลับบ้านวันนี้ฉันยืนอยู่ใต้ฝักบัวน้ำร้อนไหล ลงมาใส่ฉันพยายามล้างหลักฐานออกไป แต่นี่เป็นคราบที่ฝังลึกมากขณะที่ฉันแต่งตัวฉันซ้อมยิ้มหน้ากระจกมันเป็นรอยยิ้มที่เปราะบางแตกหักง่าย เขามาถึงก่อนเที่ยงเขาพุ่งเข้ามาในประตูด้วยพลังงานอันกึกก้องตามปกติวางกระเป๋าเดินทางลง และกอดฉันเขาได้กลิ่นอากาศในเครื่องบิน และน้ำหอมปลอดภาษีพระเจ้า มันดีมากที่ได้กลับบ้าน เขาอุทานจูบแก้มของฉันการจูบแบบสบายๆไร้ความรู้สึกมันรู้สึกเหมือนถูกคนแปลกหน้าจูบ เราคิดถึงคุณค่าฉันโกหกรอยยิ้มของฉันรู้สึกเหมือนหน้ากากพอสเลนที่กำลังแตกลีโอเดินลงมาข้างล่างแล้วเขาก็หยุดที่ขั้นล่างสุด ดวงตาของเขาสบกับตาของฉันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่จะเลื่อนไปหาพ่อของเขา สวัสดีครับพ่อเดินทางดีไหมครับ เสียงของเขามั่นคงไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยเขาแสดงได้ดีกว่าฉัน เยี่ยมมากลูกชายมีกำไรด้วยริชาร์ดพูดเสียงก้องตบไหล่เขา พวกนายสองคนดูแลบ้านได้ดีไหม ทุกอย่างเป็นปกติทุกอย่างครับ ลีโอพูดสายตาของเขากลับมาที่ฉันอีกครั้ง เป็นความท้าทายเป็นสัญญา และขณะที่ฉันยืนอยู่ที่นั่นถูกขังอยู่ระหว่างสามี และลูกชายของเขาคนรักของฉันฉันรู้ว่า ความเงียบได้สิ้นสุดลงแล้ว เรื่องราวที่แท้จริงเรื่องราวที่อันตรายกำลังเริ่มต้นขึ้น และทันทีนั้นชนวนก็ถูกจุดขึ้นนาฬิกา จับเวลาถูกตั้งค่าสำหรับระเบิดที่จะทำลายเราทุกคนถ้าคุณอยากรู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อริชาร์ดอยู่ในบ้านเมื่อความลับของเราเป็นบุคคลที่สามในทุกห้องที่หายใจรดต้นคอเราคุณจะต้อง สมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดอย่างแน่นอนคุณจะไม่อยากพลาดการระเบิดครั้งนี้